ตายแล้ว มามามาสุกี้มายืนสิ
เหมือน ตอนนี้นะฮะทุกคนเหมือนกับฟ้าส่งเขาลงมาเพื่อจะที่จะให้มาคู่กับผมนะฮะ
คุณต้องพูดค่ะค่ะ
อะไร
ค่ะ
ปายคุณให้ผมเป็นผู้ชายสักวันหนึ่งได้ไหม
คุณต้องพูดไง
ให้ผมเป็นผู้ชายสักวันหนึ่งได้ไหม
สุกี้ก็คือสุกี้
ค่ะ
สุกี้
ค่ะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวผมกดปุ่มทำงานเลยนะสุกี้
แต่คุณกดดีๆนะมันมีปุ่มซุดกี้กับปุ่มที่ซุดซุดกี้จะลวนแล้วซุดกี้จะจูบหมดเลย
ตายแล้ว ถ้างั้นถ้างั้น
ตอนนี้คือมันจะมีสองปุ่มแต่ว่าป้าปายเขาชอบกดผิดมันจะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งที่ซุดกี้จะลวนแล้วก็ซุดกี้จะไล่จูบทุกตรงของป้าปาย
จูบจูบคนที่กดใช่ไหม
จูบคุณคนเดียว
ตายแล้ว เดี๋ยวแม่ลองกดสิทุกครั้งผมเคยกดตรงนี้ปุ๊บสุกี้ เอ้าคือพังเหรอ พังเหรอวะ
กดใหม่สิ
ตั้งเขียววะ
กดใหม่สิ
หนึ่งสองสาม ยังไม่กด ที่เราพยายามเต็มที่ที่จะเดินบนเส้นทางนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้เราเสมอมาเลย เราสัญญากับทุกคนว่าเราจะทำให้มันเต็มที่ และดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ คุณก็สู้ๆผมก็สู้ๆทุกคนก็สู้ๆขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ